สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับท้าวเงาะผู้หากินหมานในเก่านะครับวันนี้พาพี่พ่อน้องนะครับมาเลือกงัวใส่ใหญ่ๆครับราคาเกษตรกรราคาจับต้องได้นะครับ วันนี้พบกันอีกครั้งนะครับตามคำเรียกร้องของ เอฟ ซี นะครับหมอลำสงัดบัวงามพิกัดอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับ อ่ามื้อนี้ได้งัวใหญ่มาหลายแม่หลายโคมเลยพี่น้องราคาเกษตรกรจับต้องได้แน่นอน อ่าบ่เสียเวลาครับไปทักทายกับพ่อสงัดได้เลยครับผมพ่อสงัดสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
กับเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วเนาะ
แล้วเรียบร้อยพี่น้องก็
<laughs> เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้ว
แล้วหมดแล้วแม่นครับ
หางัวไปเลี้ยงครับพี่น้อง มื้อนี้
หายไปโดนอยู่
เนาะ
แม่น
โอ้มื้อนี้มีแต่แม่ใหญ่ๆเลยพี่น้อง
ครับมีแต่ไซส์ใหญ่ๆเหมาะกับ
แล้วก็เป็นแม่ท้องเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับ เป็นแม่ท้องหาแม่
แม่ท้องแม่ลูกครับมีแต่โคมใหญ่ๆเอาตัวใหญ่ๆครับ พี่น้องชมกันไปยาวๆ แม่ลูกสวยๆหลายตัวหลายโคมเลย สำหรับพิกัดนะครับตั้งอยู่ที่บ้านในกกอกนะพ่อเนาะ
กกอกบัวมาศตำบลบัวมาศ
กกอก
อำเภอบรบือ
จังหวัดมหาสารคามเนาะ
จังหวัดมหาสารคาม หรือช่องทางที่ติดต่อก็
ครับ
อ่า เบอร์โทรก็ศูนย์หกห้า
เบอร์โทร ครับผม
สองห้าสอง สามเจ็ดหกสอง เบอร์ไลน์กับเบอร์โทรเบอร์ที่สองก็ ศูนย์หกห้า สามห้าเจ็ด สี่เก้าสามสี่
ครับผม
เบอร์ที่สองเป็นเบอร์ไลน์ก็ได้ หรือ Facebook หมอลำสงัดงัวงามแม่นครับ
Facebook ก็มีนะพ่อเนาะ หมอลำสงัดบัวงามพี่น้องเดี๋ยวนี้มี Facebook แล้ว
แม่นครับ แล้วก็การรับประกันเขาเดือนหนึ่ง
หนึ่งเดือนเนาะ
ระบบสากล แต่ว่ายกเว้นข้อหนึ่ง ระบบมดลูกภายใน แต่ว่าภายนอกรอยเย็บนี่
ครับผม
เขารับประกันอยู่
คือภายนอกคือเห็นด้วยตาเปล่านี่เนาะ
ภายนอก เห็นด้วยตาเปล่า
ภายในห้องห้องบ่รู้เนาะ
แม่นครับ
ก็ว่าการรับประกันตำหนิหนึ่งเดือนนะพี่น้องเห็น
แม่นครับ
ตำหนิตรงไหนก็แจ้งได้ครับพี่น้องขึ้นเงินขึ้นงัวกันกันแล้วก็บ่เสียค่าใช้จ่ายอย่างเนาะ
ครับ ครับ
เอาขออนุญาตไปตัวแรกแห้งหมาได้บ่
ตัวแรกแห้งมันน้ำพาพี่น้อง
เอาไปตัวนี้ก่อนเนาะโอ้ยมีแต่ตัวใหญ่ๆครับพี่น้อง
ชมหัวทองครับ แม่นครับ
นี่ลูกสาว โอ้แม่ลูกนี่ก็แดงดีครับ สวย เอาตัวแรกแหกหมันตัวใหญ่ๆเลย
แม่สาวท้องแรกครับ
อันนี้เป็นแม่สาวท้องแรกดิ
ครับท้องห้าเดือน
ท้องห้าเดือน
ครับ
ใส่ใหญ่เลยเอาเบื้องหน้าก่อนบัด โอ้ควรหางครับพี่น้องเบิ้งอันนี้คือแม่สาวท้องแรกนะครับพี่น้อง
แม่สาวท้องแรกครับ
โอ้คือใหญ่เลยว่ะ
ครับ
สูงร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบบวกอยู่
บวกบวกนะครับพี่น้อง
แม่นครับ
สูงร้อยห้าสิบบวกเป็นวัวเฟรมใหญ่ครับพี่น้องตัวบักใหญ่เลย ตัวนี้ท้องครับผู้ใดครับ
ท้องก็พอที่ เอฟ สามหนึ่ง
เค เอฟ สามหนึ่งเนาะ
แม่นครับ
ท้องก็พอดีพอครับพี่น้องอ่ะลำตัวใหญ่ยาวครับ หนา หางลามหลากดินเลยครับแข้งขาดีเล็บดีนะครับเนาะ นมซีป่ะครับ
นมสีบ่มีติ่งครับ
นมซีบ่มีติงครับพี่น้องซองเมืองบ่มีครับเล็บสวย บ่มีตำหนิ คมใหญ่ๆตัวนี้สาวทองแรกท้องกับ เค เอฟ สามหนึ่ง ห้าเดือน
ครับ
ตัวนี้พ่อห้องไปเท่าไหร่ครับ
อ่า เปิดราคาอยู่ สี่หมื่นเจ็ด ต่อรองได้ครับ
สี่หมื่นเจ็ดตั้งแต่
แม่นครับ
ว่ามันจะเปิดหาหมื่นกว่าพี่น้อง
บ่ครับ
อันนี้คือสี่หมื่นกว่านะพี่น้อง คือวัวสาวทองแรกแล้วก็เฟรมร้อยห้าสิบบวกบวกครับลำตัวใหญ่หนา โอ้บ่มันใหญ่กว่าหมู่ที่พ่อมื้อนี้
แม่นครับ
<laughs> แต่ใหญ่กว่าหมู่ได้พี่น้องสี่หมื่นกว่านี่
ใหญ่ครับ
หนาใหญ่ครับนี่ ไม่มีตำหนิ สี่หมื่นเจ็ด ต่อรองได้แถมส่งฟรีอีกร้อยโลนะพ่อเนาะ
ครับ
อ่านะพ่อเนาะ
ครับ
โอ้ตัวนี้ก็ใหญ่บ่แพ้กันเลยครับพี่น้องอ่างใหญ่เลยตัวนี้ เออเอาแต่ง่วงใหญ่เลยพี่น้องตัวนี้ท้องบ่พ่อ
ท้องหกเดือนครับ
ตัวนี้ท้องหกเดือน
แม่นครับ
เอาใส่ใหญ่คือกัน พี่พี่น้องมีแต่บักใหญ่ๆเลย ตัวนี้ท้องกันไปครับ
ท้องกับวีโก้สองล้านครับ
ท้องกับวีโก้สองล้านเป็นท้องที่
เป็นท้องที่สองครับ
เป็นท้องที่สองกับวีโก้สองล้านแต่ว่าตัวนี้ได้แข้งขาใหญ่ครับพี่น้องอ่างใหญ่ คือยังงัวดูกหมูนะพ่อเนาะ
ครับงัวดูกหมูเลย
ท้องหกเดือนกับวีโก้สองล้านความสูงอยู่ที่
ครับ ร้อยสี่สิบบวกอยู่
ร้อย ร้อยร้อยสี่สิบบวกบวกเนาะตีไปต่ำๆนะครับตัวนั้นร้อยห้าสิบตัวนี้ก็น่าจะร้อย
แม่น แม่นครับ ครับ
สี่สิบห้าบวกลบครับแต่ว่าพอว่าเอาที่ต่ำๆไปร้อยสี่สิบบวกซะ แข้งขาดีไม่มีตำหนินะพ่อเนาะ
ครับ
โอ้ตัวนี้ มีแต่ใหญ่ๆครับพี่น้องอ่ะนี่ ตัวนี้สิมีนมติงหน่อยเนาะ
น้องติง ติงหนึ่งครับ
เออนมติงนิดนึงครับพี่น้องแจ้งพี่น้องก่อน อ่าแต่ว่าเดี๋ยวนี้นมติงเพิ่นก็บ่ถือแล้วเนาะพ่อเนาะ
บ่ใช่ปัญหาครับ
มีแต่ให้ลูกตัวเก่งๆเท่านั้นเลย
แม่นครับ
ท้องมีโกหกล้านสองไอ้หกเดือน
ครับ
ท้องสอง อ่ะนี่ โคนหางใหญ่ๆตัวนี้ห้องไปเท่าไหร่พ่อ
เปิดอยู่สี่หมื่นสามครับ
สี่หมื่นสามพันบาท
ครับ
เอาพี่น้องมีแตะบักใหญ่ๆเลย ประกันพร้อมประกันตำหนิออกข่างแล้วนะพ่อเนาะทองเลย
ครับ
ราคาต่อรองได้พี่น้องสี่หมื่นสามพันบาทนะครับตัวที่สองไซส์ใหญ่ยักษ์เลย
ครับ
ตัวแรกสาวทองแรกสี่หมื่นเจ็ดครับสูงร้อยห้าสิบตัวนี้สี่หมื่นสาม อ่าต่อได้พี่น้องราคาวัวทองหกเดือนนะพี่น้องนี่กับพี่โกสองล้านอีกไม่กี่เดือนพี่น้องได้สองตัว กับแม่บอกแม่พันธุ์ตัวใหญ่ๆ ต่อไปตัวที่สาม อ้าวตัวนี้ก็หนาใหญ่เลยพ่อเนาะ สายเท่าเนาะพ่อเนาะ อ้าวเท่าโบดครับพี่น้อง
เขาบวช
อ่างบักใหญ่เลยตัวนี้ ตัวนี้ท้องพ่อ
ท้องเจ็ดเดือน
ตัวนี้ท้องเจ็ดเดือน
แม่นครับ
ท้องแก่ไปนะ
ครับ
ท้องที่ไหนครับเนี่ย
ท้องที่สอง
ท้องที่สองกับ
ครับ อันดามัน
อันดามันเนาะ
ครับ
ท้องเจ็ดเดือนท้องสองกับอันดามันอ่างใหญ่ครับแข้งขาใหญ่อ่าบดกบเครื่องด้วยกันเออตัวนี้จะออกเครื่องอมแล้วเนาะ
เครื่องอม
อ่าเป็นเครื่องอมครับ
ครับ
ลำตัวยาว แล้วก็ท้องเจ็ดเดือน กับอันดามันเป็นท้องที่สองหางลามสวยดี ตำหนิไม่มีนะพ่อเนาะ
บ่มีตำหนิครับ
ป้าไม่ยาวแต่พ่อตัวนี้ไหม
ยาวหนาลึกอ่าง
ตัวนี้ท้องเท่าไหร่พ่อ
สี่หมื่นสามเหมือนกันครับ
สี่หมื่นสาม
ครับ
กับงัวทองตัวใหญ่
ครับ
เอาพี่น้องชุดตั้งฟาร์มได้เลยครับมักตัวใดเลือกเอาสองตัวนี้ราคาเดียวกันครับเนี่ย อ่ะตัวนี้ก็สี่หมื่นสามครับ ส่วนตัวนี้ก็สี่หมื่นสามพันบาท
สี่หมื่นสาม ครับ
ต่อรองได้นะครับพี่น้องส่งฟรีร้อยโล ตำหนิไม่มี สวยครับใส่ใหญ่ๆเลย ตัวที่สี่ โอ้ตัวนี้ก็เยอะไปนะ
เบอร์สี่นี่ท้องแปดเดือน
ตัวนี้ท้องแปดเดือน
แปดแปดเดือนกว่านี่สิออกปลายธันวานี่
แปดเดือนกว่า
สิออกเดือนนี้ล่ะปลาย
สิออกเดือนท่านมาเอาผู้ใดบ่อยากขาโดนครับ
แม่นครับ
เอาท้องแปดเดือนกว่าอ่างใหญ่ๆ สูงประมาณร้อย สี่สิบห้าบวกลบแล้วกัน
ร้อยสี่สิบห้าบวกลบ
ครับผมตัวนี้ท้องกับไผพอ
ท้องกับ เค เอฟ สามหนึ่ง
ท้องกับ เค เอฟ สามหนึ่งแปดเดือนกว่าอ้าวเอาลอกกินน่องได้เลยครับตัวนี้
ครับ
อย่าพี่น้องมีแต่บักใหญ่ๆเลยครับมื้อนี้ หาของใหญ่พี่น้องอลังการเลยแต่ละตัว เป็นงัวเฟี้ยมใหญ่ทุกตัวนะครับพี่น้องนี่ไล่เลียกันอยู่นี่ ท้องแปดเดือนกับ เค สามหนึ่งเป็นเป็นลูกตัวที่ไหนพ่อ
เป็นลูกที่สองเด้แต่ว่าพี่น้องเบิ่งมันได้ว่ามันแม่นบ่เขามันเป็นแต่ว่ามันเป็นน้ำสายเลือดเป็นน้ำพันธุกรรมเราพอเขา
เป็นลูกที่สองเนาะ มันคือเขายาวแท้เลย <laughs> มันเป็นพันธุกรรมเนาะมันเป็นพันธุกรรมมันพี่น้อง งัวทรงนี้จะเป็นงัวเขายาวครับ
แม่นครับ
อ่างไงแข้งขาดีไม่มีตำหนิ
ครับ
อ่าตัวนี้ห้องเท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นสามคือกันครับ
ทอกันอีก
แม่นครับ
เอาพี่น้องซื้อสามได้หกครับพี่น้องนี่สี่หมื่นสามสี่หมื่นสามกับแสนสองนึงเนาะ
ครับ
แสนกว่าบาทเนาะ
แสนกว่าบาท
แสนสองนิดๆครับแสนสองแสนสามนี่พี่น้องได้หกตัวกับตัวในท้อง อ่าจุดตั้งฟาร์มหกตัวแสนสองถึงตัวละสองหมื่นนึงนี่พอ
แม่น <chuckles>
กันมากันอะไรง่ายๆเลยพี่น้องอีกสามเดือน
ครับ
ตัวนี้มันอีกเดือนหาก็ออกตัวนั้นเดือนฮื้อ ตัวนั้น หกเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือน
คือ
คือ คืออีกสามเดือนพี่น้องมีหกตัว
สามตัวนี้ลูกแรกมิจะเป็นลูกผู้เลยลูกผู้เลย
แม่นบ่ว่า
แม่นครับ
ป้าพี่น้องผู้ใดมีเงินแสนนิดๆครับแสนสองกว่าๆนี่ครับพี่น้อง ได้แม่ท้องแก่ๆสามตัวนี่ อีกบ่เกินสามเดือนมีมีหกตัวแน่นอนครับเป็นรุ่นเพศเอา กับราคาแสนต้นๆนี่เนาะ
แม่นครับ
นี่ตาตัวใหญ่ๆนะครับพี่น้องนี่ผู้ใดสิคิดว่าสิตั้งฟาร์มครับนี่ โอ้คุ้มคุ้มคุ้ม ตัวที่ห้าพ่อเบอร์ห้า
ตัวที่ห้าเป็น
เอา แดงโบดตัวนี้สูงร้อยห้าสิบได้ปะ
ได้
เนาะตัวนี้ตัวนี้สูงใหญ่ครับ
ครับ
แดงโบดเข้ม ท้องบ่พอตัวนี้
อ่าบ่ทันรับประกันท้อง แต่ว่าผสมไว้
ผสมแล้วเนาะ
เดือน สิเข้าไปห้าสิบมื้อแล้วล่ะ แต่ว่าตรวจบ่ทันได้
สิเขา ใกล้สิตรวจได้แล้ว
<clears throat> ครับใกล้สิตรวจได้แล้ว
เอาพี่น้องเอาไปรุ่นเอาเนาะตัวนี้ผสมกับผู้ใดครับ
ผสมกับ เค เอฟ หกแปด ไว้
ผสมกับ เค หกแปด ไว้ประมาณห้าสิบวันนะพอเนาะ
ครับ
อีกบ่โดนตรวจท้องได้พี่น้องถ้าตรวจตัวนี้มันก็ประกันท้องบ่ได้อะมันมันมันก็สิท้องอ่อนท้องหยังจังซี่เนาะ
ครับ แม่นแม่น พอสงสัยนะครับ
ครับ อ่ะคันสิตรวจมันก็ตรวจได้นะพอเนาะแต่ว่ามันมันสิเป็นตัวอ่อนนะพี่น้องเฮากับ
แม่นครับ มันเป็น พอสงสัยน่ะ
มันพอสงสัยครับเดี๋ยวสิเกิดสิมาบ่ท้องอีกครับ
แม่นครับ
ตัวนี้ผสมกับ เค หกแปด ไว้ห้าสิบมื้อ
ครับ
กับแม่ใส่ใหญ่ๆสูงร้อยห้าสิบกับแม่แดงโบดครับใส่ โอ้ใส่ยากคือกันอีกตัวหนึ่งครับพี่น้องอ่ะเบิ่งทางนี้ อ่านี่ครับพี่น้อง อ่าตัวนี้ห้องไว้เท่าไหร่พ่อ
ห้องไว้สามหมื่นหกครับ
สามหมื่นหกพันบาทครับอันนี้คือผสมไว้แล้วเกือบห้าสิบมือให้พี่น้องไปรุ่นเอาเนาะแต่ว่า
ครับ
โอ้เบียดเบียดเนื้อเลยเนาะตัวนี้เนาะ
ครับ
กับพี่น้องไปรุ่นเอาอีกครับพี่น้องนี่สามหมื่นกว่าบาทครับสามหมื่นหกครับ มาเป็นงัวแม่สาวเนาะ
<chuckles>
งัวแม่สาวกับแพงกว่านี้เด้
แม่นครับ <chuckles>
<laughs> อันนี้คืองัวตัวใหญ่สูงร้อยห้าสิบครับพี่น้องเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ครบเครื่องบดครบเครื่องครับคุ้มตาดำนี่ ก้นหาง แข้งขาใหญ่สูงร้อยห้าสิบ สามหมื่นหกครับ ตัวต่อไป ตัวต่อไปเอาเข้าสู่โหมดแม่ลูกนะพ่อเนาะ
แม่นครับ
เอาแม่ลูกคมใหญ่ๆครับเป็นแม่ลูกลูกลูกแม่นะพ่อเนาะ
เป็นลูกแม่
<coughs> ลูกแม่อ้าวโบดทั้งแม่ทั้งลูกแม่โบดป่ะพ่อ
แม่ก็โบดครับ
แม่กับโบดเนาะเป็นลูกตัวที่ไหนพ่อนี่
เป็นตัวสองยืนนี่ครับ
เป็นตัวที่สองยืนเนาะ
เป็น เป็นลูกของหกแปดนี่
อ้าว อันนี้ลูกเคหกแปดที่พ่อ
มีใบมีหลอด
โอ้ใบหลอดได้ยักเดือนแล้วตัวนี้
ได้สิเข้าหก หกเดือน
หกเดือนเนาะลูกเคหกแปดหกเดือนลูกสาวครับลำตัวยาวๆครับแข้งขาใหญ่หนังหนาดี
แม่นครับ
อ่าได้ยาวครับตัวนี้โบดครบเครื่อง เป็นลูกสาวเคหกแปดแม่นี่สูงประมาณร้อย สี่สิบห้าได้ป่ะพ่อ
ได้ครับสี่สิบห้าบวก
ประมาณร้อยสี่สิบห้าเนาะ
แม่นครับ
อ่าตีต่ำๆไปครับพี่น้อง ตำหนิไม่มีเนาะ อ่าแดงโบดครบเครื่อง แม่แม่ทับอีกไหมพ่อ
แม่ทับพริกแดงไว้
ทับพริกแดงเนาะ
สิเข้าเดือน แต่ว่าบ่ได้รับประกันท้อง
อ่าประมาณหนึ่งเดือนครับ
พี่น้องไปลุ้นเอา
แม่ผสมพริกแดงไว้หนึ่งเดือนลูกสาวเคหกแปด หาเดือนหรือหกเดือนครับพ่อ
สิเข้าหกเดือน
สี่กับหกเดือนเอกสารใบหลอดมีครบครับ
ครับ
อันนี้ลูกสองถ้าตัวท้องติดก็คือท้องสามแล้วพอเนาะ
ท้องสามครับ
อ่า เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งฟังนี่ อ่ะให้พี่น้องดูทุกส่วน อ่ะพี่น้องวันนี้ท้ายตอนเช้านะครับพี่น้องแสงอาจจะบ่ถึงมันไหนแต่ว่าตัวจริงแดงเข้มทุกตัว ซื้อสองหรือสามอ่าโคมใหญ่ๆนี่พ่อห้องไปเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้อยู่ห้าหมื่นหก
ห้าหมื่นหกพันบาท
ครับ
อ้าวถึงตัวสองหมื่นกว่าบาท
<chuckles> สองหมื่นกว่าบาท <chuckles>
ถึงตัวสองหมื่นแปดครับพี่น้องอะไรอันนี้คือราคาก่อนต่อนะครับห้าหมื่นหกก็คือซื้อสองรุ่นสามได้แม่กับลูกสาวเคหกแปดตัวใหญ่ๆนี่ครับนี่ แม่กับผสมพริกแดงไว้เดือนนึง
ครับ
อ่ะให้พี่น้องไปรุ่นเอานะครับพี่น้องนี่ นี่ต่อรองได้ครับต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีร้อยโลคือเก่าครับ คมต่อไป แม่นี่นะพ่อเนาะ
แม่นครับ
มีลูกว่าพ่อตัวนี้
ท้องหกเดือน
เอาท้องหกเดือนเตะมามันมีลูกมา
นั่นลูกมันครับ
อ๋อลูกมันตัวนี้เตะ
แม่นครับ
อ๋อพี่น้อง เขาแยกเนาะ โอ้แม่นี่คือเง่าแต่ว่า <laughs> ท้องอยู่หกเดือน
แม่นครับ
ไม่ พี่น้องตัวนี้ท้องกับไผนี่
อ่า ตัวนั้นลูกหกแปด
ตัวนี้ลูกเข้มหกแปด
แม่นครับ
อ่าในท้อง
ตัวนี้ผสมหกแปดไว้คือกัน
หกแปดที่กันเอาตัวนี้
ครับ
ลูกสองมาว่าตัวนี้
ลูกสองอีก
ลูกสองลูกสาม
สอง
เออตัวนี้สองเนาะ
แม่นครับ
ตัวสามในท้องเนาะ
แม่นครับ
โอ้ตัวนี้ได้ยาวครับพี่น้องได้แม่ เอ่อ แม่ขาวเครื่องสิ บวประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
อ่ะพี่น้องอ่างไงสูงประมาณร้อย สูงประมาณร้อยเท่าไหร่พอตัวนี้
ร้อยสามสิบห้า
ร้อยสามสิบห้าบวกบวกแล้วกันเนาะ
แม่นครับ
อ่ะท้องเคหกแปดหกเดือน ตัวนี้แยกเท่าไหร่พอ
อ่า ก็คือแยก เราต้องคุยกัน
โอ้อันนี้ขายราคายกเลยเนาะ
ราคายก
เอาเอามานี่ลูกครับพี่น้องแม่ท้องหกเดือนอันนี้ลูกสาว เค เอฟ หกแปดโอ้หนาตึบเลยพ่อเนาะตัวนี้เนาะ
ครับ ครับ
ให้ลูกงามนะครับพี่น้องตัวนี้เป็นแม่บอกเป็นพันธุ์หนังหนาดี เป็นแม่สาว ลูกนี่ก็น่าจะประมาณ พ่อปีไปพ่อ
อ่าได้อยู่
บ่ได้พ่อเนาะ เนาะ
แม่นครับ สิเข้าขวบ
สิเขาขวบเนาะตัวนี้เนาะเพราะว่าแม่ท้องหกเดือนแล้วเนาะ
แม่นครับ ครับ
อ่าลูกสาวตัวใหญ่ตัวงามนะครับหนังหนา แล้วก็ กล้ามเนื้อครับพี่น้องเมืองไทย
ครับ
อ่านี่หนาหนาตันๆเลยครับพี่น้องนี่
ปานเลือดร้อย <chuckles>
สูงประมาณร้อย ยี่สิบห้าบวกๆเนาะ
ครับ
อ่าตีต่ำๆไปครับ โอ้หนังหนาแห้งนะครับพี่น้องนี่แม่ลูกแม่ท้องอีกหกเดือนกับเคหกแปดตัวนี้ก็ลูกเคหกแปดแล้วพอเนาะ
แม่นครับ
ตัวนี้มีใบไหมพ่อ
มีใบหมด
มีมีใบครบทุกตัวเนาะ
แม่นครับ
อ่าตัวใดบ่มีสิบอกนะพี่น้องอันนี้มี ลูกสาวสวยแข้งขาใหญ่ ซื้อสองได้สาม คุ้มใหญ่ๆนี่พอห้องเท่าไหร่ครับนี่
ห้าหมื่นหกครับ
หาหมื่นหกคือกัน
แม่นครับ
ครบนั่นก็หาหมื่นหกจี
แม่นครับ
เอาแต่ว่าตัวนี้ท้องแล้วเนาะ
ท้อง
ท้องแก่พร้อม
รับประกันท้องเลยนะครับ
หาหมื่นหกท้องหกเดือนกับ
ซื้อสองได้สามเลยนี่ <chuckles>
เอาพี่น้องก็ไล่ง่ายๆครับพี่น้อง คือราคาก่อนต่อหาหมื่นหกก็คือสองตัวละสองหมื่นแปดครับเบื้องลูกสาวตัวนี้ครับสองหมื่นกว้างในก็ได้แน่นอนครับพี่น้องตียังไงเลยตัวนี้หนังหนาแข้งขาใหญ่ครับ สูงเบียดเบียดไปร้อยสามสิบกว่าแล้วครับแต่ว่าประกันไปร้อยยี่สิบห้าบวกครับหนังหนาแห้งครับ จังไหนก็มีสองหมื่นกว่าครับตัวนี้
เพิ่นมาขอแยก เพิ่นให้เมื่อวานนี้สองหมื่นหก
นะผมมาแล้วครับอันนี้คือเพิ่นจะไปต่อเนาะ
เออ เลยบ่แยกให้เพิ่น ครับ
พี่น้องมึง นี่แม่ท้องอีกหกเดือน สองหมื่นกว่าเนี่ยผมว่าพอซื้อแห้งเนาะ
ครับ
เออพี่น้องนี่ ท้องอีกหกเดือนครับตัวนี้ แล้วก็เห็ดลูกงามพร้อม อ่านี่แต่ตอนนั้นพ่อเพิ่นมาขอสองหมื่นหกบ่ทั้งแยกนะพ่อเนาะเขาอยากยกเนาะ
บ่แยกครับ ครับ
ครับเพราะว่าลูกมันอาจจะเกินสองหมื่นหกครับพี่น้องเพราะว่ามันได้ มันได้ใหญ่นะครับพี่น้องนี่ได้ใหญ่ได้อ่างใหญ่ อ่าแข้งขาใหญ่ท้ายหนา ห้าหมื่นหกครับได้แม่ท้องอีกหกเดือนครับพี่น้องอีกสามเดือน ได้สามโต เฉลี่ยแล้วถูกตัวละสองหมื่นนิดๆ
แม่น <chuckles>
<laughs> แต่เมื่อตัวละสองหมื่นครับพี่น้องนี่เอา นี่ใส่ใหญ่ๆแบบนี้ครับ โอ้คุ้มครับพี่น้องใจลูกดีครับพ่อเป็นเอาเคฟใส่อีกเนาะ
ครับ
อ่ะพี่น้องนี่โคตรหางใหญ่ๆแบบนี้ โอ้ยสองหมื่นหกผมเก่าเด้ <laughs> ใหญ่แบบนี้ครับพี่น้องหนาตึบเลย เอาตัวต่อไปเลยพ่อ
ครับ
อ่ะแม่ลูกตัวนี้เลยพ่อ
แม่นครับ
อ่าโคมนี่อันนี้ลูกไผ่พ่อ
อันนี้ลูกพริกแดง
อ่ะลูกพริกแดงเนาะเดี๋ยว
ครับ เป็น เป็นวัวลูกแรกโคมนี้ครับ
โอ้แม่สดลูกสวยเนาะ
ครับ
อ่ะนี่ให้เดี๋ยวออกมาจาก เป็นงัวลูกแรกครับพี่น้องนี่อ่าเป็นลูกพริกแดงจะเดือนพอตัวนี้
เอ่อ เข้าหกเดือน
สิเก้าหกเดือนเนาะ
แม่นครับ
เอาแม่สดลูกสวยผู้ใดบ่อยากได้งัวทองเอาแม่ลูกไปเลยอ่ะนี่ครับอ่าลูกสาวพริกแดงครับหกเดือนหนังหนาดีแข้งขาดีไม่มีตำหนิเนาะ
ครับ
แม่แม่ทับให้พ่อ
แม่มันเป็นสัดอยู่แล้วเดี๋ยวนี้ เป็นมื้อนี้เดะเพิ่ง
แม่ โอ้เป็นมือนี้พร้อม
แม่นครับ
<laughs> ออกอาการแล้วดิ
ออกอาการแล้ว
แสดงอาการแล้วครับพี่น้อง
ครับ เป็นน้ำเมือกมันออกครับ
อ่านี่ลูกสาวพริกแดงหกเดือนครับอ่ามันมันมีเขาเอิ้นขี้หยังบ่เนี่ย
เอ่อ บ้านเราเอิ้นขี้หอดบ่
ขี้ขี้กระตอดติขี้หยังก็
ขี้ตะหนอด
ขี้ตะหนอด <laughs>
ครับ เดี๋ยวมันก็หลุด เราฉีดยาถ่ายพยาธิ
เดี๋ยวมันก็รุดครับพี่น้อง
มันเป็นโรคผิวหนังชนิดหนึ่ง
แม่เป็นสัตว์มื้อนี้พร้อมนี่เนาะพ่อเนาะอาการเป็นสัตว์เนาะ
ครับ ครับ
อ่าพี่น้องนี่เป็นน้ำนี่เป็นแม่ลูกแรกพริกแดงแม่สูงประมาณร้อย
ร้อยสี่สิบได้อยู่
ร้อยสี่สิบบวกๆนะครับตีตั้มไปนะครับพี่น้องโค้งนี้ห้องไปจะได้พ่อ
ครับ เปิดไว้อยู่สี่หมื่นห้าครับ ต่อเอา
สี่หมื่นห้าต่อได้ครับพี่น้องแม่เป็นสัตว์แล้วนะครับพี่น้อง
ครับ
ถึกตัวละสองหมื่นสองพันห้าร้อย <laughs> ง่ายๆพี่น้องเอ่อไหลง่วงว่าต้องไหลยากครับนี่สี่หมื่นห้าก็ถือตัวละสองหมื่นสองพันห้าร้อยครับแถมแม่เป็นสัตว์ครับพี่น้องมักตัวใดเอาไปใส่เอาเอาไปพอพันทับเอาอ่ะถือตัวละสองหมื่นนิดๆครับแม่ลูกลูกแม่ลูกแรกพ่อครับแม่สดๆเลยต่อรองได้ลูกเข้าไปข้างในแล้วนี่ครับแม่สูงประมาณร้อยผมว่าน่าจะร้อยสี่สิบห้าหมดละถ้าว่าเขาประกันไปร้อยสี่สิบนะครับนี่ครับตำหนิไม่มีนะครับสี่หมื่นห้าพันบาทครับพี่น้องโคมนี้อ่าตัวต่อไป
ครับ ครับ
ตัวต่อไปพี่น้องผู้ใดมักสีแดงๆแบบที่นี้พี่น้องมักแดงแสบตาแบบนี้ครับเป็นแม่ลูกลูกแม่ลูกไผ่พ่อตัวนี้
ลูกพริกแดง
ลูกพริกแดง
ครับ
แม่สีออกนวลๆเนาะ
แม่นครับ
อ่าแม่นวลลูกแดงโบดครับตัวนี้ลูกพริกแดงจักเดือนครับ
สิเข้าห้าเดือนครับ
ที่เข้าหาเดือนแล้วครับพี่น้องอ่าเดี๋ยวโอ้มีสองโคมเลยครับพี่น้องแดงๆอ่าเป็นลูกโตที่ไหนพ่อโตตัวนี้
ครับ เป็นงัวลูกแรกครับ
เป็นงัวลูกแรกเนาะ
แม่นครับ
อ่าแม่สดลูกสวยครับอ่าลูกพริกแดงเอาอีหลาวมาเร็วพี่น้องเบิ่งลูกครับลูกสาวครับลูกสาวพริกแดงจะเข้าหาเดือนใบใบหลอดนี่เนาะ
ใบหลอดครบครับ
ใบหลอดครบครับพี่น้องโคตรหางใหญ่ๆลูกห้าเดือนแม่สูงประมาณร้อยเอาร้อยสามสิบห้าบวกแล้วกันเนาะ
แม่นครับ
เป็นลูกแรกนะพ่อ
งัวลูกแรกครับ
อ้าวแม่สดลูกสวยครับอ่าเดี๋ยวสิเบิ่งลูกอีกทีหนึ่งครับพี่น้องเดี๋ยวไล่ลูกมาแป๊บหนึ่งครับอ่ะพี่น้องนี่ครับลูกหนาทั้งหนาทั้งแดงครับหนังย่นๆแบบนี้นะครับโคมนี่พอห้องเท่าไหร่ครับผม
เปิดไว้อยู่สามหมื่นห้าครับ
สามหมื่นห้าแม่สุดคุ้มพี่น้องบ่ได้ได้โคมนี่ไปครับถึงตัวละหมื่นเจ็ดห้าร้อยราคาก่อนต่ออันนี้มันมันขี่ได้เป็นยังบ่
แม่นครับ เป็น มันเป็นน้ำซื่อซื่อดอก เป็น
เป็นน้ำด้วยเนาะล้างออกเนาะ
แม่นครับ ล้าง
<laughs> เออมันปาน
บ่ครับ
เอาผู้ใดได้โคมนี่ไปได้พี่น้องสามหมื่นห้านี่ต่อต่อได้ป่ะพ่อ
ต่อได้ครับ
ต่อได้เนาะโอ้ยลูกแดงโบดนะครับ สามหมื่นห้านี่คือถือตัวละหมื่นเจ็ดห้าร้อยครับราคาก่อนต่อพี่น้องมึงหนังหนังหนังย่นเลยนะครับพี่น้อง
อนาคตตัวลูกมัน
เนาะพี่น้องมึงเบิ่งหนังมันหนาดิใหญ่ไปหนาครับงวดแบบนี้หนังหนาสายใหญ่คือเพิ่นว่าอ่ะลูกได้ประมาณห้าเดือนนะพ่อเนาะ
แม่นครับ
อ่าต่อรองได้อีกพร้อม
ครับ
แม่แม่ทับไปก็
แม่บ่
บ่ได้มีข้อมูลเนาะ
แม่บ่ทันมีข้อมูล
บ่มีข้อมูลพี่น้องไปรุ่นเอาอ่ะยืนดีๆล่ะอ่านี่ครับพี่น้องสามหมื่นห้าพันบาทครับพี่น้องต่อรองได้ลูกสวยๆเลยอ่ะนี่โคมนี่แหละพี่น้องโอ้เด็ดครับพี่น้องแดงโบดครบเครื่องอีหลีอ่ะตัวต่อไปอยู่ใกล้กันพอเนาะ
ครับ
อ่าตัวต่อไป ตัวต่อไปเป็นแม่ลูกแดงๆเหมือนกันแต่ว่านี่โบดทั้งแม่ทั้งลูกเนาะ
ครับ
ลูกนี่แดงเข้มเลย <laughs> แดงแป๊ดเลยครับพี่น้องอ่านี่ลูกครับลูกสาวลูกสาวพี่พ่อตัวนี้ลูกไผ่ครับตัวนี้
เพิ่นว่าลูกปีศาจแดง แต่ว่าเพิ่นก็ว่าซื่อใบ
ตัวนี้ไม่มีใบเนาะ
บ่มีใบ
ตัวนี้ไม่มีใบกับว่าไม่มีใบพี่น้องแต่ว่าเจ้าของก็ว่าเป็นลูกปีศาจแดง
ครับ ครับ
แม่แดงโบ๊ทลูกนี่แดงแสบตาก็มูครับอ่ะเป็นว่าเจ้าของก็ว่าลูกปีศาจแดงอายุก็น่าจะประมาณหกเดือนแล้วเนาะ
แม่นครับ
ประมาณหกเดือนเป็นลูกแรกลูกสองบ่ตัวนี้
เป็นงัวลูกสองครับ
เป็นงัวลูกสองเนาะ
ครับ
อ่าพี่น้องโอ้มีแต่ตัวแดงๆกับพี่น้องใส่กันโคมนี่แม่แม่มีมีข้อมูลไหมพ่อทับบ่ทับมั้ยยัง
แม่บ่
บ่มีข้อมูลเนาะ
บ่มีข้อมูลครับ
ก็ให้พี่น้องไปรุ่นเอาครับพี่น้องเป็นแม่ลูกสองแดงโบดครบเครื่องทั้งแม่ทั้งลูก
ครับ
ครบในห้องเท่าไหร่พ่อ
ผมนี่
ครับ
ฮ้องสามห้าส่ำกันหมด
โอ้ย
<chuckles>
โอ้เจ็ดหมื่นนี่ได้สองคมเลยตัวนี้
ได้สองโคมเลยครับ
เอาพี่น้องนี่คมละสามหมื่นห้าครับพี่น้องต่อรองได้แถมส่งฟรีอีกร้อยโลครับพี่น้องอ่าบ่ไกลกับส่งฟรีได้ครับส่งได้ทั่วไทยคมละสามหมื่นห้าครับแดงๆทั้งแม่ทั้งลูกครับสุดคุ้มเลยครับสองโคมนี่พี่น้องสำหรับผู้ใดงบบ่หลายเนาะ
แม่นครับ
บ่ต้องลุ้นพ่อว่าสิเป็นเพศผู้เพศแม่ <laughs> เอาต้นเนี่ยลูกตัวนี้ก็หนังหนาดีพี่น้องเอาไปเลี้ยงใส่กันแห่งดีครับนี่
<chuckles> ถ้าตัวเดียวยังเจ็ดหมื่นเนาะ เพิ่นยังซื้อเนาะ อันนี้สี่ตัว <chuckles>
<laughs> พี่น้องสี่โตเลยแต่ว่าแม่นี่บ่มีข้อมูลว่าท้องบ่ท้องหรือว่าผสมมาพี่น้องอาจจะโชคดีติดท้องไปอีกก็ได้เพราะว่าลูกก็ใหญ่เติบแล้วสองโคมนี่โคมละสามหมื่นห้า
ครับ ครับ
โอ้ราคาสุดคุ้มเลยครับพี่น้องเดี๋ยวอ่าตำนี้มีหม่องใดบ่พอตัวนี้
อือ ตำหนิภายนอกบ่เห็นบ่มีเดะ
บ่เห็นเนาะ
ก็
หนังหนาแดงดี
ตัวนี้มันก็สิเป็นด่างด่างแหน่ ก็คือสิบ่ใช่ปัญหากับราคา
เนาะ เออเนาะราคา
ราคางัวพื้นพื้นแหม
ราคางัวถือครับก็ด่างๆนี่บ่ถือว่าเป็นตำหนิดอกพี่น้อง
แม่นครับ แม่นครับ
มันก็เป็นตามเกิดมันเนาะ
ครับ
อ่าเป็นธรรมชาติ อ่ะโคมนี่สามหมื่นห้าโคมนี่ก็สามหมื่นห้าครับพี่น้องต่อรองได้อีกบ่พ่อ
ต่อรองได้คือเก่า
ต่อรองได้คือเก่า
แม่นครับ
ถึงตัวละหมื่นกว่าบาทเลยพี่น้องไล่ง่ายๆเลยครับตัวนี้แม่แม่แดงโบดตัวนี้สูงร้อยสองร้อยสี่สิบครับ
คือ ได้อยู่ครับ
หมื่นเจ็ดห้าร้อย <laughs> ตัวนี้ก็หมื่นเจ็ดห้าร้อยครับหาอะไรหาหม่องได้ได้ครับพี่น้องตัวงวดตัวละหมื่นกว่าบาทแดงแบบนี้ ตัวนี้ก็หมื่นเจ็ดห้าร้อย <laughs> ตัวนั้นก็หมื่นเจ็ดห้าร้อยพี่น้องสุดคุ้ม เอาผู้ใดอยากได้งบบ่เกินเจ็ดหมื่นครับนี่เพราะว่าสองโคมนี่เจ็ดหมื่นเนาะ
ต่อรองได้
จังไดก็รอดเจ็ดหมื่นครับพี่น้องโค้งสี่ตัวนี่
แม่นครับ
โอ้ถือว่าวันนี้ ราคาพอซื้อพอฟังทุกตัวครับพี่น้องอยากได้งัวทองผู้ใดอยากได้งัวเฟรมใหญ่ๆจังซี่ครับ ตัวละสี่หมื่นสามครับสามสี่ตัวนะพ่อเนาะ
ครับ
มีตัวนี้ตัวใหญ่ก็มู แต่ว่าเป็นแม่สาวทองแรก สี่หมื่นเจ็ดนะพ่อเนาะ
ครับ
สี่หมื่นเจ็ดทองเจ็ดเดือน แต่ทองหกเดือนนะพ่อเนาะ
ท้อง
ตัวนี้ทองเจ็ดเดือน
ห้าเดือน ห้าเดือนหกเดือน
อ่า ตัวนี้ห้าเดือน
เจ็ดเดือน แปดเดือน
อ๋ อ ห้าเดือนสี่หมื่นเจ็ด
ห้า หกเจ็ดแปด
หกเดือนห้องสี่หมื่นสาม เจ็ดเดือนห้องสี่หมื่นสาม
ครับ
แปดเดือนห้องสี่หมื่นสามเอาเผื่อลูกพี่น้องเบิ่งแล้วก็ตัวนี้แม่ใส่ใหญ่ๆครับสูงร้อยห้าสิบผสมให้เกือบห้าสิบมือแล้วพี่น้องเอาไปรุ่นเอาสามหมื่นหกพันบาทครับหรือแม่ลูกคมนี่
สี่หมื่นสาม ครับ
ห้าหมื่นหกนะพ่อเนาะ
ครับ
ซื้อสองรุ่นสาม ส่วนคมนี่บ่ต้องรุ่นครับแม่ท้องอีกหกเดือน
ครับ
ลูกสาวเคหกแปดใส่ใหญ่ๆแบบนี้ครับใจลูกงามๆแบบนี้ ห้าหมื่นหกคือกัน แถมต่อรองได้พี่น้องใจลูกงามเนาะว่ากับมันเฮ็ดเขาคือสิคักเนาะพ่อเนาะตัวนี้เนาะ
แม่นครับ
ตอนนี้มันเฮ็ดได้บ่พอตำนี้
ตอนนี้เฮ็ดได้อยู่
เฮ็ดได้เด้อพี่น้องเฮ็ดเขาได้นะครับพี่น้องนี่
แม่นครับ
อายุนี่พี่น้องเพราะว่าเขาก็บ่หลายเขานิดเดียวคือกัน
มันเขาน้อยน้อยแล้วแหลมแหลมแหมติ
เขามันนิดเดียว โอ้ยงามหนังหนาสายใหญ่ตัวนี้ห้าหมื่นหกครับถือตัวละสองหมื่นกว่าบาท
ครับ
ตัวนี้หลักสามได้ครับตัวนี้แม่ตัวนี้ท้องใหญ่หกเดือนเอาพี่น้องปีหน้าเบิ่งมักตัวใดโทรมาสอบถามพอสงัดได้ครับหรือว่าเขามาชมในคอกในฟาร์มได้นะพ่อเนาะ
ครับ
พิกัดกับบ้านกกอกตำบลบัวมาดอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามสุดท้ายก็ฝากเบอร์โทรพี่น้องอีกจักรอบได้พ่อ
ครับ สำหรับช่องทางที่ติดต่อเนาะ สำหรับ เอฟ ซี สำหรับพี่น้องที่เบิ่งแล้วอยากได้ก็ เบอร์หนึ่งก็ ศูนย์หกห้า สองห้าสอง สามเจ็ดหกสอง
ครับผม
เบอร์ที่สองนี่ก็ ศูนย์หกห้า สามห้าเจ็ด สี่เก้าสามสี่ เบอร์ที่สองเป็นเบอร์ไลน์ก็ได้ครับ
อ๋อครับผมหรือเขามาชมในเฟซกันเลยเนาะเฟซบุ๊กครับหมอลำสงัดบัวงาม
แล้วก็ เฟซก็ได้ ครับ สามช่องทางสำหรับพี่น้องที่สนใจคือ
ครับผม ครับผม ครับ
ณ เดี๋ยวนี้นะ ข่าวดี พี่น้องหลายพื้นที่
ครับ
เงินค่าเก็บเกี่ยวของทางรัฐเพิ่นเอาช่วยเข้าแล้วเรียบร้อย
เรื่องเก็บเกี่ยวก็ได้แล้วขายเขาก็ได้แล้ว
แม่นครับ พี่น้องพิจารณาซ้อม
<laughs> เออสิซื้อตอนถึงหรือสิซื้อตอนแพง
พิจารณาเอา แม่นครับ คือกลไกการตลาดนี่ ถ้า ถ้าพี่น้องได้รับเงินแบบนี้อะ จำเป็นงัวต้องขึ้น
แม่นครับผม
ต่างคนต่างย้าน แล้วก็ราคางัวมันกำลังดีดขึ้นแล้ว
กำลังดีดขึ้นกำลังขยับขึ้นเนาะ
ณเดี๋ยวนี้ แม่นครับ แล้วงัวที่หามานี่ก็ คุมื้อนี้หา หายากแล้ว เพราะว่า
อืม
พี่น้องมีพื้นที่ในการสิเลี้ยงแล้ว
แม่นแม่นบ่อยากขายแล้ว <laughs> เออ
บ่อยากขายแล้ว แล้ว
เริ่มหายากนะครับพี่น้องงัวเพราะว่า
อ่าก่อน ก่อนหน้าที่รัฐบาลที่คาราคาซังในเรื่องของ
ครับ
สิให้รึบ่ให้ค่าเก็บเกี่ยวนั่นคือพี่น้อง
อืมกำลัง
พี่
ยังสองจิตสองใจอยู่
สองจิตสองใจพี่น้องเริ่ม เริ่มมีโจทย์แล้วว่า คือต้องขาย ต้องขายข้าวใช้ค่าเก็บเกี่ยวน่ะแต่ว่า
ครับผม
ณ ตอนนี้แล้วบ่ได้ขายแล้ว
ได้ค่าเก็บเกี่ยวอีกต่างหาก
ได้ค่าเก็บเกี่ยวอีกต่างหากครับ
<laughs> โอ้แต่ว่าต้องได้ขายข้าวพร้อมพี่น้องพอมีเงินซื้อครับพี่น้องเก็บไว้จ้ะครับพี่น้องเก็บไว้ตอนมันถูกครับได้แม่บอกแม่พันธุ์ตะกี้จังสี่จังสี่บ่แม่นหกหมื่นเจ็ดหมื่นหมดครับพี่น้อง
แม่นครับ ไหว หกหมื่นกว่านี่เคยขาย
<laughs> มีตั้งระดับหกหมื่นกว่าเจ็ดหมื่นกว่านะครับพี่น้องแม่ใส่ใหญ่ๆแบบนี้ครับแล้วก็แม่ท้องเอาแต่พี่น้องสิรอตอนแพงก็เอาพี่หน้าเบิ่งเอา <laughs> เอาสำหรับคลิปนี้โชคๆมาพ่อ
แม่นครับ ครับ ครับ ครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
ขอบคุณครับผมครับ